ค่ะ นีอ้อย channel มื้อนี้มาเล่นน้ำทะเลจ้า มาเล่นน้ำทะเลเด้อ เบิ่งแหน่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทะเลอิตาลีจ้า ทะเลอิตาลี บ่รู้มีสัญญาณบ่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ E saluta. โอ้ยน่ะ Live video. Saluta.
Ciao a tutti.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สามีค่ะ สวัสดีครับ ว่าซั่น เดี๋ยวนีอ้อยพาย่างเบิ่งนะจ๊ะเนาะ บ่รู้สัญญาณดีบ่ น้ำกะอุ่นๆ จ้ะ เย็นดี เย็นดี พอดีละจ้ะ บ่หนาว สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ นีอ้อยมาเที่ยวทะเลจ้า เพิ่งมาฮอดมื้อนี้มื้อแรก มาเที่ยว 8 มื้อจ้า กะกลับ ขับรถมาประมาณ 3 ชั่วโมงจ้ะ Sì?
Ho bisogno di prendere l'occhio.
Non c'è asciugamani, Francesco. Dove vai? Vieni qua. Vieni qua. เบิ่งทรายก็คือบ้านเฮาอยู่เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ามันหันบ่ขาว มันเป็นน้ำตาลน้ำตาล นี่จ้ะ No! No! Io salto male io.
Buongiorno. Buongiorno.
เบิ่งผู้บ่าว ผู้บ่าวหลายหลาย ผู้สาวก็หลายหลาย เบิ่งเด้อจ้า เขากระโดดร่มอยู่ทะเล จักเขาเอิ้นอีหยังดอก นีอ้อยก็บ่รู้ พู้น พู้นจ้า อยู่พู้น มื้ออื่นยามแลงเขาสิจุดพลุ นีอ้อยสิพาไปเบิ่งเขาจุดพลุอยู่มื้อแลง โอ้ย มื้ออื่น Sì, in strada. นี่จ้ะ พู้นเทิงๆ พู้นสิเป็นพวกโรงแรมจ้ะ เป็นแถบ อันนี้ริมชายหาดกะย่างมาลงหาดได้เลยจ้ะ อยู่นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ โดย เอ้า ลืมเกิบ เกิบนีอ้อย มาเบิ่งหน้านีอ้อยในบาดนี้ ฮ้อนฮ้อนจ้ะ ก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ นีอ้อยถ่ายให้เบิ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อันนี้เป็นบาร์เนาะค่ะ นั่งดื่ม นั่งดื่มน้ำดื่มหยังได้ ไอตงไอติม อาหารว่าง นั่งได้นะคะเนาะ เห็นผู้สาว ผู้สาวนั่ง หากินไอติมหวานเย็นเย็นๆ เนาะจ้ะเนาะ ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำคนพิการ อันนี้ห้องน้ำคนพิการนี่จ้ะ เข้าได้อยู่นี่ เบิ่งแหน่ ดอกไม้คืออยู่บ้านเฮาเนาะ งามๆ มันแห้งก็มีจ้ะ บ้านเฮาดอกยี่โถ เพิ่นเอิ้นเนาะ อันนี้ก็ให้เด็กน้อยย่างเล่นได้เนาะค่ะ เป็นหาดทราย เป็นแบบยาวไปเลยจ้ะ บักยาวเลย ที่เป็นตึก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 ก็เป็นโรงแรม หรือว่าเป็นอพาร์ตเมนต์จ้ะ โรงแรมอพาร์ตเมนต์แล้วแต่ แต่ว่าช่วงนี้ก็จะแพงแหน่ คันเป็นโรงแรมก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ 1,000 กว่ายูโรเนี่ยจ้ะ ประมาณ 1,300 บ่เกิน 1,300 ยูโร หรือว่าสิเป็นอพาร์ตเมนต์ก็อาทิตย์หนึ่งประมาณ 800 ถึง 900 จ้ะ อพาร์ตเมนต์นี่ก็สิเป็น แต่นีอ้อยบ่ได้พักโรงแรมจ้ะ เพราะว่ามันเต็ม เอาแบบใกล้ๆหาดบ่มี นีอ้อยไปพักอยู่อพาร์ตเมนต์ อันก็มีครัว มีห้องนอน มีห้องน้ำ มีอิหยังครบทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้ะ ถ้าพักโรงแรมเขาก็กินอาหารโรงแรมเนาะ ถ้าเฮาอยู่อพาร์ตเมนต์เฮาก็ อันนี้อพาร์ตเมนต์ก็จะกว้างๆจ้ะ สะดวกสบาย เด็กน้อยเล่นขี้ดินทราย ฝรั่ง ฝรั่ง สวัสดีครับ Ancora.
สวัสดีครับ ฝรั่ง
ฝรั่ง
ฝรั่ง smoking.
ผู้สาวอาบแดดจ้ะ
People time.
ฮะ กินน้ำเนี่ย
I look my welcome back. E palot sabbia.
<laughs>
Eh?
Sì. Pulito bene, dopo vai su. สวัสดีค่ะ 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 พี่โอเล่ สวัสดีนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่แวะเข้ามารับชมนีอ้อย นีอ้อยมาเที่ยวทะเล ตอนนี้ย่างขึ้นมาจากน้ำแล้วจ้ะ เย็นๆ
Adesso le braccia.
ให้เบิ่งผู้สาวอาบแดด เห็นบ่จ้ะ เบิ่งผู้สาว บ่ให้เบิ่งนีอ้อย เบิ่งผู้สาวอาบแดด ลืมว่าขาตั้งกล้องมา นีอ้อยย่างขึ้นมานอนอยู่เตียงผ้าใบจ้ะ อยู่ในร่ม อยู่ในร่ม อัน เดี๋ยวจั่งลงไปเล่นน้ำใหม่จ้ะ ฝรั่งมักอาบแดด อาบแดด ฮ้อนกะดอ นีอ้อยเปิดให้เบิ่งทางพุ้นเนาะจ้ะเนาะ Sì. เห็นปะจ้ะ เป็นชายหาด ย่างลงไปหน่อยหนึ่งก็เป็นน้ำเนาะจ้ะ อยู่ริมหาด <coughs> คือมันก็จะมีแบบว่าเป็นร่มเป็นเตียงผ้าใบ คืออยู่บ้านเฮา คือพัทยาจั่งซั้นเนาะจ้ะ แต่ว่ามันกะสะอาดสะอ้านกว่าแน่เนาะจ้ะ เพราะว่าเขา Dove vai, Francesco? Francesco! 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 เอ้า ไปไสล่ะนั่น โทษเด้อค่ะเด้อ โทษเด้อ เดี๋ยวสิพาย่างลงไปอีก อย่าเด็กน้อยคือย่างไปพุ้น พาไปเบิ่งผู้สาวอาบแดดว่านะคะ ป้า สัญญาณดีบ่ บ่รู้เนาะจ้ะ นี่อ้อยก็ไลฟ์ไป นี่อ้อยว่าจะลงหวย ทันมีเวลาลงเนาะจ้ะ เพราะว่ามื้อนี้มาฮอดก็เลยล่วงมาทะเลเลยเนาะค่ะ จัดของจัดหยังเข้าที่พัก ตามมากับนีอ้อยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูทะเลต่างประเทศมันเป็นยังไง ก็โอเคอยู่จ้า น้ำก็บ่ถือว่าขุ่น ก็เล่นได้ มันจะไปแบบยาวเลยเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ถึงแบบน้ำใสวิ้งคืออันทะเลใต้บ้านเฮาเนาะ Dove vai, Francesco? คนหลายอยู่จ้ะ คนหลายหลาย มีเรือถีบเรือปั่นอยู่ในน้ำนำ เห็นบ่จ้ะ เหลืองๆ ตะเปาะตะแปะ ตะเปาะตะแปะอยู่ อ้อย มาเอาน้ำพุ้น คนหลายหลายจ้ะ อยู่พุ้น พุ้น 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 Francesco, vieni qua, dove vai? Vai a giocare qua. Vieni qua. ห่วย นี่จ้ะ เขาก็สิมีคนดูแลคนเบิ่งเนาะจ้ะ พู้นนั่งอยู่ร่มสีแดงๆ เห็นบ่จ้ะ ร่มสีแดงๆ นั่งอยู่พุ้น ถ้าเกิดอีหยังฉุกเฉินจังซี้ เขาก็เป่านกหวีด คนลงไปลึกเกิน หรือว่าเกิดเหตุอีหยังจังซี้เนาะจ้ะเนาะ เขาก็พร้อมช่วยเหลือ เป็นธรรมดาเนาะค่ะ เขาเจ้าใส่อัน one piece two piece เนาะจ้ะ อยู่นี่เขาบ่ได้ถือเนาะ สบายสบาย ย่างพุ้นแล้วจ้ะ ย่างมาแต่หม่องพักพุ้นแล้ว โอ้ย เด็กน้อยมาเอาน้ำอยู่ทะเล ขึ้นไป มื้ออื่นเดี๋ยวจะเอาไม้เซลฟี่มาอยู่จ้ะ ลืม ถ้าไลฟ์ได้ก็จะไลฟ์เล่นทักทายเนาะจ้ะเนาะ ย่างขึ้นย่างลงไปไสล่ะ ฟรานเชสโก เห็นชัดบ่จ้า นีอ้อยย่างเด้อจ้าเด้อ อาจสิเวียนหัวแหน่ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ ก็สิเป็นประมาณแบบจั่งซี้เนาะ ดินทรายก็เป็นน้ำตาลน้ำตาล สีน้ำตาลน้ำตาลแบบจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ แบบนี้เลย ทรายฮ้อนฮ้อน แดด นี่ไปก็สิยาวไปเบิ่งผู้สาวย่างมากับผู้บ่าว สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ มาเบิ่งหน้านีอ้อยแหน่ หน้าแดงเบิดล่ะ เล่นน้ำขึ้นมาจ้ะ เปียกๆ มาซิโม เดินไปไป โอ้ ไปล้างน้ำ ไปล้างน้ำ นีอ้อยใส่เสื้อแขนยาวจ้ะ แต่ว่าขาสั้น มาดูหุ่นหมูตอน ใส่จั่งซี้ล่ะจ้ะ ย่างเสย พายกระเป๋าพร้อมจ้ะ อันสมบัติอยู่ในกระเป๋า สิพาไปเบิ่งผู้สาวอาบน้ำ โอ๊ย ขอโทษค่ะ กล้องขึ้นมาอยู่หม่องนี้ อุ้ย ผู้สาวหุ่นดีดีจ้ะ Massimo, vieni qua, you take me. Sì. Posso toccare? Non capisco. Dopo va da solo. Look me. อ่ะ อุ้ย น้ำเย็นเย็น
Attenzione, prego. Ricard, 5 anni, si trova presso il posto di cassa numero 3, settore Corso del Sole.
เฮ้ย แว่นตาพี่ Grazie. อุ้ย แสบตา Male occhi.
Come back with this, no? Perché facciamo la doccia e dopo ci puliamo.
Andiamo adesso?
No, no.
อุ้ย ขอโทษจ้ะ เบิ่งตูดฝรั่งเว้ย กางเกงหลุดตูดล่ะ ก็บ่ดึงขึ้น ฝรั่ง ฝรั่ง อุ้ย แว่นตา มีแต่อันคราบน้ำบาดนี้จ้ะ เมื่อกี้ไปล้างน้ำ คัน แสบเนาะจ้ะ น้ำทะเล เค็ม บ่ได้ถืกน้ำเค็มมาดนละจ้ะ เออ ผู้สาวอาบแดดทันเซาอยู่ ดำแล้วเนาะบาดนี้
Adesso papà cammina. Oh, la buca.
Vuoi gelato? ฮะ
Accomodati.
Dove? Quasi nella buca mi accomodo.
โอ้ นี่อ้อยไลฟ์ประมาณ 17 นาทีเนาะ
Sì, ti accomodi qua. Accomodati.
Vuoi il gelato dopo, Francesco? Però sarebbe meglio se vieni col papà un attimo e ti lavo via un po' con il sale.
Il sale?
Con l'acqua normale, vieni.
เบิ่งนี่อ้อย อุ้ย แว่นตามีแต่อันนี้ ป๊าด บ่แม่นมีแต่ขี้ดินทรายติ ฟันเช็ดโก้คือเช็ดหน้า เอากระดาษเปียก ป๊าด ขี้ดินทราย มีแต่ขี้ดินทรายนะจ๊ะเนาะ พอดีล่ะ ขึ้นบ้านไปมีแต่ขี้ดินทราย ขออภัยเด้อค่ะเด้อ ขี้ดินทราย
Vieni, Francesco, che ti tiro via un po' di sale.
ป๊าด ขี้ดินทรายเต็มตัวลูก ไงใส่ผู้สาวล่ะบัดนี้ อุ๊ย แว่นตาเป็นหยังนี่บัดนี้ อุ๊ย เช็ดแว่นตาก่อนจ้ะ เดี๋ยวสิบ่เห็นหุง อุ๊ย บ่เป็น เป็นหยังแว่นตาคือเป็นฝ้าดำๆ บัดนี้ นีอ้อยบ่รู้ว่ามันถืกอีหยังเนาะจ้ะเนาะ มันต้อง โอ้ย ถืกน้ำ ถืกน้ำเกลือบ่ เซาบ่นี่ เช็ดแว่นตาค่ะ เช็ดแว่นตา สวัสดีนะคะ นีอ้อยพามาเล่นน้ำทะเลวันนี้ เล่นแล้วล่ะจ้ะ ก็เลยว่ามาไลฟ์เบิ่งกันนะ เบิ่งบรรยากาศจักคราวหนึ่งเนาะ เช็ดแว่นตาก็จะแนมบ่เห็นหุง นีอ้อยขึ้นประมาณจักนาทีแล้วจ้ะ เดี๋ยวนีอ้อยก็จะลงละ 20 นาทีนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวสิไลฟ์เบิ่งสู่ใหม่อยู่จ้ะ เอ้ย คิดฮอดเด้อจ้าเด้อ อ๋อ สงสัยน้ำเกลือกระเด็นใส่เนาะ มันคือบ่เซา มันเป็น เอ้า มันเข้มปานนั้นบ่จ้ะ มันคือเป็นจุดดำๆ เป็นคือฝ้า เป็นเงาๆ เพราะว่าแว่นตานีอ้อย เวลาออกแดดมันก็เป็นเลนส์กันแดดนำเนาะจ้ะเนาะ แว่นสายตา คือถ้าบ่ใส่นี่แนมบ่เห็นเลยจ้ะ เป็นแบบไกลๆ นี่แฮ่งบ่เห็นเลยว่าไผเป็นไผ ฮู้แต่ว่าเป็นคน แต่ว่าฮู้หน้าบ่เห็นจ้ะ อ๋อ จะเซาอยู่ ต้องรอ ฮะ Vieni qua.
Ha fatto la doccia, eh.
โอ้ย มีแต่ขี้ดินทราย Guarda, <laughs> c'è sabbia.
Cosa?
อ๋อ เดี๋ยวนีอ้อยสิขอตัวลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิเบิ่ง ไลฟ์เบิ่งสู่ใหม่นะจ๊ะนะ บ๊ายบายเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Giramente di testa comunque.
เนาะ